สวัสดีครับ ผมแอดมินเอกนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนะครับตรวจสอบประกันของ Apple นะครับ ซึ่ง Apple จะประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เป็น iPhone หก เอส นะครับ iPhone หก ห้า เอส นะครับ หรือ ห้า นะครับ หรือว่าเป็นพวก iPad mini นะครับ iPad Pro นะครับ หรือก็ Mac นะครับ MacBook Air นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราทำการซื้ออุปกรณ์ของ Apple นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตาม Apple Store Thailand ที่อยู่สิงคโปร์สั่งออนไลน์นะครับ หรือที่เป็นที่ iStudio หรือว่าจะเป็น Operator ต่างๆ อย่างเช่นเอ่อ เอ ไอ เอส นะครับ TrueMove นะครับ หรือว่า ดี แท็ก เองนะครับ เมื่อเราทำการซื้ออุปกรณ์ของ Apple มาเรียบร้อยนะครับ ผมแนะนำว่าให้ทุกคนนะครับทำการตรวจสอบนะครับประกันของทาง Apple นะครับ โดยแต่ละเครื่องมันจะมี Serial Number ของแต่ละเครื่อง ซึ่งเป็นเหมือน Identity ของแต่ละเครื่องเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่ง Serial เอส เอ็น นะครับ จะไม่เหมือนกัน นะครับ ก็วิธีการตรวจสอบนั้นทำอย่างไร เรามาดูกันเลยนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทำการเปิดเข้านะครับ เว็บไซต์นะครับ ที่เป็น check overage dot apple dot com นะครับ ซึ่งเราอาจจะเข้าผ่านทางเบราว์เซอร์ที่เป็นของคอมพิวเตอร์เอง หรือว่าจะผ่านตัว Safari ของตัว iPhone นะครับ ก็ได้ครับ ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ก็สามารถเข้าได้นะครับ ก็ วิธีการเข้านะครับ ก็ให้พิมพ์ไปเลยนะครับ check overage นะครับ apple dot com นะครับ เมื่อเราทำการเปิดมาเรียบร้อยนะครับ เราจะเห็นหน้าจอตัวนี้นะครับ จะเป็นหน้าเว็บไซต์ของตัว Apple เองนะครับ ก็มันจะขึ้นว่าตรวจสอบความคุ้มครองนะครับ การบริการและการสนับสนุนของคุณนะครับ ก็คือตรวจสอบสถานะต่างๆของ Apple นะครับ การคุ้มครองว่า ภายในระยะกี่ปี วัน start date นะครับ คือวันคุ้มครองถึงวัน end date ก็คือวันสิ้นสุดความคุ้มครอง อยู่ที่วันที่เท่าไหร่ ก็คือส่วนมากจะเป็นที่ หนึ่ง ปีนะครับ ก็ อันดับแรกนะครับ มันให้ทำการนะครับ ป้อนหมายเลขประจำเครื่องฮาร์ดแวร์ของคุณก็คือ serial number นะครับ serial number นั้นเราหาอย่างไร สมมติพอดีผมใช้ iPhone หก นะครับ ผมก็เลย จะสอนว่าวิธีการดู serial นั้นทำอย่างไร ก็คือมันวิธีการดู serial ของ iPhone นั้นเหมือนกัน iPad ก็เหมือนกันนะครับ ก็วิธีการดูนะครับ ก็ นะครับสักครู่นะครับ วิธีการดูก็ไม่ยากเลยนะครับ นะครับ วิธีการดู นะครับ serial number ของ iPhone นะครับ ซึ่ง iPhone แต่ละยี่ห้ออย่างที่ผมบอกก็คือเหมือนกันนะครับ แต่ละแต่แต่ละรุ่นนะครับเหมือนกัน ก็วิธีการดูนะครับ ก็ให้มาที่ปุ่มนะครับ กดหน้า Home มาที่หน้า Home นะครับ อันนี้เป็นหน้า Home ของเรา จากนั้นกดปุ่ม Setting นะครับ ทำการกดปุ่ม Setting เมื่อเรา Setting เรียบร้อยแล้วก็เลื่อน เลื่อน scroll down ลงมานะครับ จะเห็นคำว่า General นะครับ กด General ไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเห็นปุ่ม About นะครับ ให้คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ ให้เอานิ้ว touch ไปหนึ่งครั้ง แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้จะเห็นคำว่า serial number นะครับ ตรงเนี้ย รหัสตรงเนี้ยนะครับ serial number ตรงเนี้ยแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกัน ให้เราเอานำตรงเนี้ยตัวเลขตรงเนี้ยครับไปกรอกในหน้าตัวเว็บไซต์นะครับ ซึ่งผมก็กลับมาที่ยังหน้าเว็บไซต์นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ไปเลยเรียบร้อยนะครับ serial number ของผมนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับป้อนรหัสก็ให้ดูนะครับว่ามันเป็นตัวเลขอะไรนะครับ ก็ให้กรอกให้เหมือนกับตัวที่มันโชว์มาเป็น captcha นะครับ กัน robot นะครับ ก็เมื่อเรากรอกตาม อักษรตามตรงนี้นะครับ ก็ ให้ทำการกดดำเนินการต่อไป นะครับ เมื่อเราทำการกดดำเนินการต่อไปเรียบร้อยนะครับ มันก็จะแสดงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็แสดงสถานะต่างๆนะครับ โดยพอดี iPhone หก ของผมมันหมดอายุเรียบร้อยนะครับ ก็มันจะไม่มีขึ้นว่าจากเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ก็คือคุ้มครองวันไหนถึงวันไหนนะครับ แต่ถ้า iPhone คนไหนนะครับ หรือ iPad คนไหนนะครับ ที่ยังไม่หมดอายุนะครับ ก็มันจะขึ้นบอกตรงนี้นะครับว่า ความคุ้มครองตั้งแต่คุณซื้อวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ สิ้นสุดการคุ้มครองก็จะบอกเป็นช่วงเวลานะครับ แต่พอดี iPhone หก นี่ผมเพิ่งหมดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง ครบรอบ หนึ่ง ปีเรียบร้อย เกินมา หนึ่ง ปีเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่เห็นช่วงเวลาก็คือแปลว่าประกันหมดเรียบร้อยนะครับ โดยนะครับตรงนี้จะเป็นบอกข้อมูลนะครับต่างๆนะครับ โดยข้อมูลจะเป็นวิธีการบอกจะเป็น เนื้อหาต่างๆจะเป็นภาษาไทยนะครับ เพราะว่ามันจะ detect จาก location ของเรานะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบนะครับ การนับประกันของตัวทาง Apple ก็คือ หนึ่ง ปี สมมุติว่าถ้าเราซื้อสมมุตินะครับ ถ้าเราไปซื้อ อุปกรณ์ ถ้าเราไปซื้ออย่างเช่น iPhone หรือต่างๆนะครับ iPad ต่างๆนะครับ สมมุติซื้อวันนี้นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่เออวันที่ สิบสี่ นะครับ เดือน สิบเอ็ด นะครับ November ก็ประกันก็จะเริ่มประมาณช่วงนี้ก็คือบวกลบบวกลบไม่เกิน สองถึงสาม วันนะครับ ก็มันจะเริ่มนับประกันให้นะครับ ก็ก็บวกไปอีก หนึ่ง ปี ก็จะเป็นสิ้นสุดปี สองพันสิบหก นะครับ ก็สำหรับท่านไหนที่เพิ่งซื้ออุปกรณ์มานะครับ ของ Apple ก็ผมแนะนำว่าให้ทำการตรวจสอบตรวจเช็คนิดนึงนะครับ ก็ประกันก็จะเริ่มสตาร์ทตั้งแต่วันที่เราซื้อนะครับ ก็ประมาณบวกลบ สองถึงสาม วันอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ วันนี้นะครับขอจบวิธีการตรวจสอบประกันนะครับ และความคุ้มครองของ Apple เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ